ร้าน Sayfah mobile มาแล้วค่ะ เครื่องหน้าร้านวันนี้นะคะ ตัวนี้เป็น iPhone สิบสอง นะคะ ลูกค้าซื้อจอไปเปลี่ยนเอง แต่ลูกค้ากลับมานะคะ แจ้งว่าไม่สามารถปรับแสงหน้าจอได้ พี่ช่างก็เลยทำการ test หน้าจอดูนะคะ หลังจาก test หน้าจอดูแล้วนะคะ พี่ช่างพบว่าลูกค้านะคะ ตอนที่ลองจอไม่ได้ใส่แพรลำโพงสนทนาไปด้วยนะคะ เพราะรุ่นนี้นะคะถ้าไม่ใส่แพรลำโพงสนทนาไป หน้าจอจะไม่สามารถปรับแสงได้นะคะ นี่นะคะพี่ช่างก็กำลัง test หน้าจออยู่ ด้านล่างตัวนั้นจะเป็นจอเก่าที่เรายังไม่ได้ย้ายอะไรนะคะ ด้านบนนั้นนี้ที่เปิดอยู่ก็คือจอใหม่ อันนี้นะคะพี่ช่างได้ใส่แพรลำโพงสนทนาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าแสงหน้าจอปรับได้ปกติเลยนะ ร้านสายฟ้าโมบายมีครบจบในที่เดียว ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันนะคะ